สวัสดีค่ะ วันนี้ยังรีดเสื้อผ้าเด็กนักเรียนนะคะ ก็ขออภัยในความเป็นแก้วเขอะๆนิดนึงนะคะ แก้วมหัศจรรย์แก้ววิเศษแก้วดึงดูดเงินแก้วแห่งความโชคดี อ่ะ รับทรัพย์ไปนะคะ หลังจากที่เราเทน้ำร้อนแล้วนะคะ วันนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาชงกาแฟนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราดูไปเลย กินให้ดูไปเลยนะคะ รสชาตินะคะก็จะเป็นรสชาติของ คาปูชิโน่นะคะ ใครที่อยากรู้ส่วนผสมนะคะ ไปดูคลิปก่อนนะคะ ได้ทำคลิปบอกส่วนผสมแล้วว่าส่วนผสมสรรพคุณมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะมานะคะ จะมาแชร์ส่วนตัวนะคะว่าหลังจากที่ทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คือ ส่วนตัวนะคะ 1 อันดับแรกแล้ว เราต้องถามตัวเองว่า คุณปกติคุณดื่มกาแฟอยู่ทุกเช้าไหมนะคะ จากที่คุณดื่มกาแฟของคุณทุกเช้านะคะ และกาแฟตัวนั้นนะคะ มันช่วยก่อประโยชน์อะไรต่อในร่างกายหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับแก้วนี้นะคะ คือ 1 อันดับแรกนะคะ สิ่งที่ได้คือรสชาติความชอบกลมกล่อมอร่อยนะคะ สเต็ปต่อมานะคะ สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือในเรื่อง มีระบบขับถ่ายนิดๆนะคะ การระบบขับถ่ายก็เป็นการระบบขับถ่ายแบบธรรมชาติ ไม่ได้ปวดถึงขั้นปวดท้องบิดมากๆนะคะ ไม่ถึงขั้นกับแบบ มวนท้องหรือเข้าห้องน้ำอะไรบ่อยๆขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ช่วยนะคะทำให้หน้าท้องเราเบาสบายนะคะ ในร่างกาย ถ้าเรากินอะไรไปมากๆนะคะ ถ้าร่างกายไม่ถูกขับถ่ายนะคะ ก็อาจจะทำให้ท้องอืดอึดอัดนะคะ ไม่สบายท้องเสียสิ่งของเสียอยู่ในร่างกายได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กาแฟ 250 บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะ